แม่แม่โฆษณาเจ๋งๆกันเลย แม่สุดยอดสุดยอดเป็นไงน้าต้องเป็นไง
ฮะ ฮะ
เรียบร้อยไหมคณะผมเป็นไง
ยังตกตะลึงอยู่
ตะลึงเรื่องอะไรอีกอะ
มุกโอ้โหมาแล้วเล่นฮา
เอ้าแม่
สงสัยนิดเองนิดนึง
ฮะ
เอาง่ายๆเลยเนี่ยไอ้กระไดกับบอลเนี่ยเล่นอะไรถือมา
อ้าวทำไมอ่ะ
ไหนๆก็ถือมาแล้วเล่นซะหน่อยดิเอ้ยเนี่ยเห็นนะเคยเห็นตลกเขาเล่นนะพอถือบอลมาถามเล่นบอลเป็นไหม
ก็ นะ เออ
อ๋อเล่นเป็น
เออ
เล่นเป็น
เออ
ถ้าลูกออกทำไงไอ้นี่บอกเอ้าลูกออกก็พาไปโรงพยาบาลมาเถอะ
อ่า
อะไรอะไรประมาณเนี้ยไงไม่มีนะไม่มีเล่นเหรอ
เหรอ เราที่ไม่เล่นอะไรก็ถือไปงั้นน่ะ
เอ้าถ้าไม่ได้เล่นก็เอาออกไปเลยเกะกะ
อะไรนะ
มันเกะกะเอาออกไปเลย
โอ้อันนี้พูดไม่คิด
ทำไม
เออ เออท่านท่านผอ.ครับ
ทำไม
ไม่ทราบว่าท่านว่างเปล่าครับ
ทำไมครับ
สละเวลามาเก็บบันไดผมสักนิดเลยนะครับ
โอ้โห ไอ้นี่เล่นของสูงอ่ะต่อเดี๋ยวผมเก็บให้แล้วกัน
อ่าขอบคุณนะด้องขอบคุณนะด้องด้วยแล้วฝากเก็บด้วยฝากเก็บด้วยเออ
อ่ะ
แม่จริงๆเลยวันนี้เรามาที่นี่ก็สบายใจ
ฮะ
แล้วมาเจอพนักงานที่นี่สวยๆทั้งนั้น
สวยเลยโอ้พนักงานคนที่เอาสัญญามาให้
เออ ใคร สวยไหมล่ะ
สวย
ชอบไหม
ชอบ
ใครจะเอาก็เอาแต่ผมเนี่ยไม่เอาคน
เดี๋ยวทำไมตะเข่งเขาสวยระดับนี้ทำไมคุณไม่เอา
วันนี้ที่มาเจอพี่เข่งหวัดดี
อาหวัดดี
มาอัดรายการด้วย
อ่าอ่า
ไม่รู้นึกไงไม่รู้
ทำไม
เดินตดเฉยเลย
อ้าว
คนที่เอาไอ้บัตรธนบัตรไอ้ประชาชนนี่
อะไร เข่งคนมีชีวิตสวยๆนี่เขาก็ต้องตดเป็นในผู้หญิงต้องตด
บางคนอาจจะสงสัยนะ
ทำไม
ระหว่างตดผู้หญิงกับตดผู้ชายนี่เสียงไม่เหมือนกันนะ
ทำไมคุณสามารถแยกแยะได้เหรอ
เคยสังเกตกันไหม
คุณไปเรียนมาเปล่า
ผู้ชายเสียงอย่างหนึ่งผู้หญิงจะเสียงอย่างหนึ่งจะไม่เหมือนกัน
จริงอ่ะ
จริงๆฮะ
ผู้หญิงผู้ชายตดได้เหมือนกัน
ผู้ชายไหม
เอาเอาผู้ชายก่อน
บางคนอาจจะเคยได้กลิ่นกันมาแล้ว
ได้ได้ยินได้
เสียงผู้ชายใช่ไหม
อ่าผู้ชาย
ตั้งใจฟังเสียง
ตดผู้ชาย
ตดผู้ชาย
เออ
โอ้โหเงียบดิที่เพลงเลย
เงียบเงียบ
กลับกันไปหมดแล้วยังวะเนี่ย
ยัง
เออ
เขาตั้งใจฟังใจดู
เขาตั้งใจฟังอยู่
อ้าวตั้งใจฟังเสียงตดผู้ชาย
เออ
ตากล้องจับซูมดีๆลูกเออซูมเออซูมแอบแอบเหมือนแอบดูเขาอาบน้ำมึงอะ เออไอ้นี่ต้องให้สอน
เอาตดผู้ชาย
ตดผู้ชายตั้งใจฟังดีๆ
เออ
ตากล้องสะดุ้ง
เดี๋ยวทานโทษตดผู้ชายทำไมมันหนักแน่นนะฮะ
บางคนอาจจะสงสัยผู้ชายเนี่ยทำอะไรจะทำแบบเปิดเผยนึกอยากจะปล่อยก็ปล่อยมาตามสบายลูก
อันนี้คือตดผู้ชาย
ผู้ชาย
เออนั่นเอาตดผู้หญิงมั่ง
ผู้หญิงใช่ไหม
อะคนที่เอาสัญญามาให้อ่ะ
อยากจะบอกท่านผู้ชมนะครับ
ทำไม
เสียงตดผู้หญิงมันจะเสียงจะน่ารักมาก
จริงอ่ะ
จริงๆ
จริงเปล่า
จริงๆฮะ
เดี๋ยวเอาเอาตดผู้หญิง
เอาเอาเอาอย่างกันนี้ไหมล่ะ
เออเออ
เออ
เออ
นี่นั่งอย่านั่งพับเพียบอย่านั่งไปห้างอย่านั่งไป
ทำไมอ่ะ
เอาขาลง
ทำไมเอาขาลงทำไม
เดี๋ยวมันเบี้ยว
อะไรเบี้ยว
เก้าอี้เก้าอี้เบี้ยว
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตดผู้หญิง
ตดผู้หญิงเสียงจะน่ารักมากตั้งใจฟังดีๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนตดผู้หญิงขอย้อนมาตดผู้ชายก่อนได้ไหม
เอาผู้ชายก่อนใช่ไหม
เพื่อความแน่นอน
เอาตั้งใจดมดีๆ
เออตั้งไว้ฟัง
ตดผู้ชาย สะดุ้งสะดุ้งเด็กที่ว่าที่บ้านนั่งดูสะดุ้ง
หนักนะ พอได้พอได้ตากล้อง อังดุ้ง
ผู้หญิง
ผู้หญิง
เสียงจะน่ารักมากตั้งใจฟัง อะไรลูก
เอง อยากจะทราบ
ทำไม
ตดผู้หญิงทำไมมันเน้นนรีดขนาดนั้น
ผู้หญิงส่วนมากไม่ค่อยไม่กล้าตดดัง
ทำไม
กลัวแสบ เพราะลมที่ออกมามันจะออกมาด้วยความเร็ว
ตดผู้หญิงกับตดผู้ชายนี่จะไม่เหมือนกันเลยไอ้ถามจริงอะไรเงี้ย
ว้ายว่าไงว่าไงอุ้ยแล้วก็ไม่บอก
เยิ้ม
บอกสักนิดนึง
เยิ้ม
อะไรจ๊ะ
อะไรของเอง
อ๋อตากล้องคนนี้เขาสงสัย
เออเฮ้
เขาอยากจะรู้มึงรู้เรื่องตดจริงหรือเปล่า
โอ้ที่ผมไปเรียนกับท่านผอ.ครับผม
เรียนมา
ผอ.ภาวัฒน์ที่เรียนรุ่นเดียวกัน ไปเรียนเรื่องตดมาโดยเฉพาะ
แสดงว่ารู้
ปีกี่ปี
อะไรฮะ
จริง
ไปเรียนมากี่ปี
เจ็ดปี
โอ้โหนานนะ
แสดงว่ารู้จริง
จริงฮะ รู้จริงครับเรียนกับผอ.ครับ
นั้นดีเลยเข่ง
ทำไมฮะ
ตากล้องกูก็อยากจะฟังเสียงตดกระเทย ทำไมอ่ะ
ท่านภาวัฒน์ผมจะไล่ออกพวกเราวันนี้
แสดงว่าทำไม่ได้ค่ะ
ทำได้
ทำได้เหรอ
ตั้งใจฟัง
อ้าวอ้าวนิดนึง
นี่กว่าเสียงตดกระเทยนี่หาฟังยากนะ ผมไปแอบฟังมากับท่านผอ.
แอบฟังที่ไหน
แอบฟัง
ไปแอบฟังเสียงตดกระเทย
ตามไหน
แอบฟังตามปั๊มน้ำมัน
โอ้โห
แสดงว่าซาดิสพอได้
พอเห็นกระเทยเข้ามาเลยผมกับผอ.เดินย่องย่องย่อง พอเห็นกระเทยเข้าห้องน้ำแอบท่านผอ.บอกแอบแอบคิงแอบแอบ
โอ้
แล้วฟัง
โอ้โห
เจ็ดปี
ลงทุน
ปี
ครับผม